เริ่มกันเลยแล้วกัน จะมีคนดูไหม แม่ไม่มีคนดูเลย น่าเศร้าจัง <coughs> โอ้ย ปวดตัวปวดท้องปวดหลังปวดทุกอย่าง โอ้ เสียงฟ้าร้อง เอ้า ก็ทักมานี่ว่า ทักมาแล้ววะ อ้าว ทำไม stream ไม่เด้งวะ เฮ้ยยะ stream no สน no care จริงๆ แม่งไม่เด้งเลย เฮ้ย stream จ๋า เอ้ย มันเด้งแล้ว สุด แล้ว หน่วงหนึ่งนาทีนะ หน่วงหนึ่งนาที stream หน่วงหนึ่งนาทีนะ stream มันหน่วงหนึ่งนาที ว้าว มีคนดูสองคนเลย โอ้ ภาพแม่งไม่คมชัดเลย test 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 เฮ้ย เสียงเบาจริงๆนะเนี่ย ในเกมมีดัดเข้ามาแล้วว่ะ เล่นเปล่า เล่นหรือเปล่า เล่นก็เข้าได้ห้องมา
วัดวัชนะสงคราม ณ วัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร อันหนึ่งในวันนี้
อ๋อ มีคนเข้ามาแล้ว
ทหารสามเหล่าทัพทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเริ่มที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งกองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ทำการยิงสลุดหลวงจำนวน
ไม่ลอง
ยี่สิบเอ็ด นัด ด้านกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดณ ป้อมพิชัยประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพและกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์โดยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงจำนวน ยี่สิบเอ็ด นัดณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงนำคณะสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
แล้ว
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ปิดไมค์ในเกมก่อนเกม แล้ว
วันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นสองอาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ
มันไม่ได้เปิด แล้ว แล้วท่านผู้เจริญ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
เพิ่มเติม
สืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวร
โอเค
ลัยจุฬาภรณ์
เฮ้ยเจริญยังฮัลโหลได้ยินเปล่า ฮัลโหลได้ยินเปล่า ฮัลโหลมึงได้ยินกูไหมเนี่ยครับ มึงได้ยินกูไหมเนี่ย ยอดเยี่ยม